เฮีย กูเป็นห่านทุกตายเลย พี่เจนพูดว่าอะไร
เป็นเทนวะเป็นเทน นี่กูไม่เคยกดอันนี้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ทำไมกูคุยงานอยู่ โอ้โห ไอ้เฮียกูคุยงานเป็นเทนเทนคุยกับกูก่อน
เราเราเราอยู่กันตรงนี้กี่คนนะ
ฮัลโหลมีคนอยู่เปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เมื่อกี้คือมีพี่เจนมีไอ้ตอสทางขวาเมื่อกี้ใครเดินมานะไอเอกกับไอพัด
ผมผมเดินมา ผมเดินมาจากขวา
ไอเอกมึงมาจากทางไหนนะ
อ๋อโอเคไม่ต้องละ
มาจากแกกูมาจากห้องข้างล่างเนี่ย
ห้องข้างล่างตรงนี้
ใช่เนี่ยกูเดินมาจากห้องครัวมาจากห้องครัวตรง
กูหาวิธีเจอแล้วใส่หัวพวกมึงไปไปทำเฟซของมึง อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ
เฟซใส่น้ำยา
กระจอกสัตว์
อันนี้นับเลขอันนี้นับเลข
นับเลข ไอเว้น
เป็นใครไม่อยู่
ไอเว้นเป็นไอเว้นเป็นไอเว้นเป็น ไอเว้นเป็น ไอเว้นเป็น โอเว่นเป็น
ไม่ใช่ไอเว้นเป็นโดโด้ไอเว้นเป็นโดโด้
ไอเว้นเป็น ไอเว้นเป็น
ไอเว้นเป็นไอเว้นเป็นโดโด้ไอเว้นเป็นโดโด้ มึงฟังกู
เลย
ไอเว้นเป็นโดโด้
ไม่ถ้าไอเว้นเป็นโดโด้ก็เหลือคนเดียวแล้วดิที่ไม่อยู่กับเราเมื่อกี้
ใครอะ
เออใครอะ เสียงไงล่ะ
พี่เสียงไง
นั่นแน่
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ก็โอเว่นน่ะมันบอกว่าตรงนี้ผมทำ quest ตัวเลขคือตรงนั้นน่ะไอเอกแม่งพูดอยู่ว่ากูทำหลอดทดลองอ่ะและไอเว่นแม่งยืนจุดเดียวกันเลยเว้ย
อ๋อ ตัวเลข
โคตรโคตร
ไอ้ยี่กูวิ่งเลยไอ้ตัดแบบพี่เสียงเลยเฮียยืนยืน
เหี้ยวงแตกเมื่อกี้
ไม่แต่แต่โอเว่นเป็นโดโด้
เออแต่เว่นมันตายหา
โดโด้แต่ไม่ใช่กู
เห็นหมดเลยเหรอ
อ้าวกูพี่เสียงไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครวิ่งตาม
ตายอ่ะ
โอเว่นมันวิ่งตาม
กูยิง sheriff กูเป็น sheriff
อ๋อพี่เจนยิงเหรอ
เออ
เจนยิงอ้าวนี่ sheriff ก็ปิวดิ bye bye เจน
ปิวอะไรก็ยิงโดโด้
ไม่ใช่
ยิงมันยิงพี่เสียงหมดพี่เสียง
ไม่โดน assassin ยิง
เออถ้าเป็น assassin ยิงพี่ก็ได้นะพี่ไม่พูดอ่ะ
มันอาจจะเป็นอย่างอื่นไง
มันได้เป็นอื่นหรือเปล่า
เออมันได้เป็นอย่างอื่นไง
อ๋อแต่เราไม่กลัวเลยใช่ไหม
กลัว
กลัวอะไร
เปิดตัวแล้ว
เปิดตัวเปิดใจกันไป
ไอ้ตอนกูรู้แล้วกูรู้แล้ว ไอเอกไอเอก
ทำไมวะ
เพราะกูเป็น technician เว้ยเมื่อกี้เรายืนกันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วไอ้คน sabotage อ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับเราเลยเว้ยแต่อยู่ห้องด้านซ้ายบนเว้ย ไอเอกมาจากทางนั้นเมื่อกี้
อ๋อมันจะขึ้นเห็นเหรอว่าใคร sabotage
เออ
มันจะขึ้นว่ามันจะขึ้นเป็นยังไง
มันจะขึ้นจุดตรงห้องเว้ย
อ๋อตรงใน minimap เหรอ
ใช่
มันคือ role ใหม่ใช่ป่ะ
ไม่กูก็ใส่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่ค่อยมีใครใช้ไงไม่ค่อยเห็น มันเผอิญมันมากด sabotage ใกล้พวกเราพอดีไงมันไม่รู้ไงมันโป๊ะ
เข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดแล้ว
พอเป็นผีแล้วบินไวขึ้นเยอะเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ตอสไอ้เหี้ย
อ้าวมีคนกับมีคนมาร่วมขบวนเลย
สวัสดีครับพี่เบน
โอเว่นว่าไงครับ
ผมไม่ได้โป๊ะนั่นน่ะเมื่อกี้
เพราะมึงไม่มี quest ไง
ไม่เออไม่คือผมมารู้ว่าตรงนั้นอ่ะมันคือน้ำยาตาที่แล้วก็ทำแต่คือมันแผนแผนผมก็คือนั่นแหละไปกดปุ่มมาโหวตผมเอาไอ้เหี้ยพี่พี่เจนแม่งสึกยิงกูทัน กูสาวิ่งหนี
อ้าวไอเอกมึงโดนไอ้ตอสฆ่าเลย
ครับ ต่อหน้าต่อตาเลย
เอาสวัสดีครับ
มึงโดนใครยิงเนี่ย
โดนไอ้ตอสฆ่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยก็เมื่อกี้กูก็นึกว่าเป็นมึง
อยู่ไหนผมจะล็อก
สัตว์เอาไอ้เหี้ย
เอา
ยิงกูทำไม ยิงกูจะ
กูจะฆ่าไอ้ตอดไอ้เหี้ยพัดวิ่งมาทำไม โอ้ยเอ้ย กูจะฆ่ามันอยู่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่างมั่วเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นเห็นเล่า
คือกู กำลังจะกลัวปามีดไปแล้วไอ้เหี้ยพัดไม่วิ่งไปรับมีดกู
กูกูมีอะไรจะเล่าให้ฟังคือคือผมได้ role เป็น technician กูดเว้ยแล้วประเด็นคือไอตอนที่เรายืนกันอยู่เมื่อกี้สี่คนนะที่พี่เจนแม่งยืนถามผมเรื่อง light room เว้ย ไอไอตอนแม่งกด sabotage เว้ยแต่ว่าไอตรง sabotage มันเสือกไปย้ายไปอยู่ห้องทางด้านซ้ายบนเว้ยและที่ผมเดินไล่ถามเมื่อกี้ว่าใครแม่งมาจากไหนอะทางด้านที่พวกเรายืนอยู่ตรงสี่คนไอเอกแม่งมาจาก ทางล่างด้านซ้ายเว้ยผมก็นึกว่าเป็นไอเอกผมเมื่อกี้ผมก็ยืนเล่าให้ตอนฟังตั้งนานเว้ยผมเนี่ยไอเอกเป็นแน่นอนเลยเว้ยผมก็เลย ยืนทำ quest สบายใจเลยได้ตอนไม่บอกมึงกินผิดไรสัตว์
คือคือกูจะบอกให้ว่าเมื่อกี้ ว่าเมื่อกี้เราจะชนะแล้วถ้าเยี่ยพัดไม่เดินตัดหน้ากู
ไอ้เหี้ยผมกำลังเดินแบบเดินเดินแบบนกโง่อะนึกออกปะเดินวนไปวนมาอยู่แล้วอยู่ดีก็ปึ้งอะไรวะเนี่ย
เนี่ยผัดแม่งรับมีดไอ้สัตว์เหลืออีกห้าวิ
กูสัตว์เดินเดินเดินโยกหนีแล้วนะให้มันเดินตามกูแล้วกูโยกกลับมาจะฆ่าไอ้เหี้ยตอนไอ้สัตว์จะโยกตามมาหามาหากูอีก
กูแบบกูถ่วงเวลาไอ้เบนแบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจับใจเต้นสัตว์อ่ะมันรับถอยหลังจะปาดได้นะ